ตอนนี้อยู่กันที่เรดร็อคครับ ดูครับห้องโหดมากยศดาวยศจอกมีเพชรไม่กี่คน โอ้ย แปดตายเจ็ดกันอยู่นะขนาดแปดตายเจ็ดยังอยู่ที่สามมาคิดดู ตกอันดับมาจากที่หนึ่งครับเมื่อกี้ เอามาครับ ชนเข้าไปครับ ต้องมีสักลูกแล้วครับที่ต้องโดนหัว โอ้โหบานเลยครับบานเหนาะครับ ชินสต็อปเปอร์นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ ชินสต็อปเปอร์ เล็งแล้วครับ ออกด้านนี้มั้ง เราจังหวะออกครับ โอ้ยเกือบตายห่าเหมือนกันครับ headshot ไปหนึ่ง ปิดรูครับสิบเอ็ดตายเจ็ดครับ ยิงในรูไว้ครับ โอ้โหมีตัวอยู่ในรูครับ สิบเอ็ดตายเจ็ดนะ วิ่งกระโชกครับวิ่งกระโชก โอ้โหลงมาแล้วโอ้โหลงมาแล้ว ชิน headshot โอ้ยสิบสองตายแปด เป็นสกอร์ที่ถือว่าดีนะครับตอนนี้ตายน้อยที่สุด ตอนนี้ผมตายน้อยที่สุดแล้วครับ จริงๆนะเนี่ย ตายในสิบสองตายน้อยที่สุด สกอร์จะจบแค่นี้หรือไม่โหน่าจบแค่นี้แหละเหลือไม่กี่ตัวแล้ว headshot อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบก่อน สาดเลยครับสาดเลยครับ ชินสต็อปเปอร์สิบสี่ตายแปดครับ อ๋อ สกอร์จบที่สิบสี่ตายแปดที่สอง blue team win นะครับ ถึงจะแพ้แต่ก็โอเคครับ ใช้ได้สี่ตายแปด